ผมในนามของรัฐบาล ขอขอบคุณ ท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รัฐบาลเสนอ ผมขอเรียนว่า แม้การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะถูกจัดทำภายใต้เวลาที่เร่งด่วน มีงบ ประจำงบผูกพันที่รัฐบาลนี้ จะต้องดูแลอย่างเป็นธรรม และมีวงเงินที่จำกัด แต่รัฐบาลยังคงให้ความสำคัญกับการมุ่งทำให้ชีวิต ประชาชนดีขึ้นผ่านการดำเนินนโยบายที่ครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคมและการเมือง ทั้งนโยบายระยะสั้นและนโยบายระยะยาว สำหรับงบประมาณในวาระที่พิจารณาอยู่นี้ มีไฮไลท์สำคัญคือ เป็นงบประมาณที่สี่เพิ่มหนึ่งลด เพิ่มที่หนึ่ง คือเราจัดงบประมาณเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีก่อน เพิ่มที่สอง คือเราเพิ่มเงินลงทุนเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน เพิ่มที่สาม คือเงินคงคลังเพิ่มขึ้น จากการจ่ายเงินคืนเพื่อรักษาวินัยทางด้านการเงินการคลัง เพิ่มที่สี่ คือรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งผมมั่นใจว่าเราจะสามารถขยายฐานภาษีได้จากการจัดเก็บรายได้ ให้เป็นธรรม และหนึ่งลด คือรัฐบาลจะขาดดุลลดลงซึ่งจะเป็นการลงทุนทางการเงินที่คุ้มค่า ทุกท่านครับ มีอีกหลายนโยบายที่ผมได้แถลงไว้ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจา เอฟ ที เอ การยกระดับวีซ่าของประเทศไทย ไปจีนโดยไม่ต้องขอวีซ่า การกระตุ้นการท่องเที่ยว โดยการยกเว้นวีซ่า เรื่องพวกนี้ไม่ใช่งบประมาณครับ เราแค่ต้องเปลี่ยนกระบวนการทำงานปลดล็อกกฎระเบียบบางส่วนสร้าง Impact ได้อย่างมหาศาล ผมมั่นใจครับ แม้เราจะเหลือระยะเวลาในการใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่นาน แต่รัฐบาลนี้จะใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพ ใช้อย่างรู้คุณค่า ใช้อย่างมีเป้าหมาย ให้คุ้มกับเงินภาษีของประชาชนทุกบาททุกสตางค์ สำหรับความเห็น ข้อสังเกต และข้อเสนอแนะต่างๆที่ทุกท่านได้อภิปรายไว้ ผมขอฝากให้คณะกรรมาธิการวิสามัญ ที่สภานี้จะแต่งตั้งขึ้น นำไปใช้ประกอบการพิจารณา ตรวจสอบรายละเอียดของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นไปโดยรอบคอบยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ